สวัสดีนักศึกษาทุกท่าน วันนี้จะพูดถึงในเรื่อง จิตวิทยาและคุณธรรมต่อ จากครั้งที่แล้ว ในเรื่องจิตวิทยาและคุณธรรมตามแนวคิดมนุษย นิยม ซึ่ง มีฐานคิดมาจากปรัชญาในกลุ่ม Existentialism ซึ่งมองมนุษย์ในแง่ อัตลักษณ์เฉพาะตัวบุคคลมากกว่าภาพรวมของบุคคล มีทัศนคติในการมองและอธิบายธรรมชาติมนุษย์ ในแง่ความดีงาม มีธรรมชาติใฝ่ดี ต้องการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น เป้าหมายของทุกชีวิตคือพัฒนาศักยภาพ ในตนเอง ให้ถึงจุดสูงสุด รู้คุณค่าตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ต่อตนเอง ต่อการกระทำของตนยอมรับ ผลจากการกระทำของตนเอง หากบุคคลอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีก็จะสามารถ พัฒนาตนเอง ไปสู่ความสมบูรณ์แบบ ซึ่งแนวคิด มนุษย์นิยมนี้ มัสโลกล่าวว่า มนุษย์จะไม่เข้าใจตนเองจนกว่าจะเกิดความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะแสวงหา สิ่งต่อไปนี้ คือความต้องการที่จะเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง ความบริบูรณ์งอกงาม เอกลักษณ์และความเป็นตัวของตัวเอง และสิ่งสำคัญที่ทฤษฎีของมัสโลเน้น ก็คือเอกลักษณ์ของบุคคล ความสำคัญและความหมายของคุณค่าต่างๆศักยภาพสำหรับการชี้นำตนเอง และความต้องการเจริญเติบโตของบุคคล ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นอิทธิพลสำคัญของความคิดในปัจจุบัน เกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์ ซึ่งมัสโลเชื่อว่า <coughs> พฤติกรรมของมนุษย์เป็นจำนวนมากสามารถอธิบายโดยใช้แนวโน้มของบุคคล ในการค้นหาเป้าหมายที่จะทำให้ชีวิตของเขาได้รับความต้องการ ความปรารถนาและได้รับสิ่งที่มีความหมายต่อตนเอง กระบวนการของ แรงจูงใจเป็นหัวใจของ ทฤษฎีบุคลิกภาพของมัสโล โดยเขาเชื่อว่า มนุษย์เป็นสัตว์ที่มีความต้องการและเป็นการยากที่มนุษย์ จะไปถึงขั้นของความพึงพอใจ อย่างสมบูรณ์ กรอบความคิดที่สำคัญของทฤษฎีนี้ มีสามประการคือ เมื่อบุคคลปรารถนาที่จะได้รับความพึงพอใจและเมื่อบุคคลได้รับความพึงพอใจในสิ่งหนึ่งแล้ว ก็จะยังคงเรียกร้องความพึงพอใจในสิ่งอื่นๆต่อไป ซึ่งถือเป็นคุณลักษณะของมนุษย์ ซึ่งเป็นผู้มีความต้องการอยู่เสมอ ความปรารถนาของมนุษย์นั้นติดตัวมาแต่กำเนิดและความปรารถนาเหล่านี้ จะเรียงลำดับขั้นของความปรารถนาตั้งแต่ขั้นแรกไปสู่ความปรารถนาขั้นสูง ขึ้นไปตามลำดับ มัสโลมีการเรียงลำดับขั้นความต้องการที่อยู่ในขั้นต่ำสุดจนถึงสูงสุด โดยเชื่อว่าบุคคลจะต้องได้รับความพึงพอใจเสียก่อน บุคคลจึงจะสามารถผ่านพ้นไปสู่ความต้องการที่อยู่ในขั้นสูงขึ้นตามลำดับ ลำดับขั้น ความต้องการของมัสโลมีดังต่อไปนี้ ขั้นที่หนึ่งความต้องการทางด้านร่างกาย เป็นความต้องการขั้นพื้นฐานที่มีอำนาจมากที่สุด และสังเกตเห็นได้ชัดที่สุดจากความต้องการทั้งหมด เพราะเป็นความต้องการที่จะดำรงชีวิตได้แก่ความต้องการอาหารน้ำดื่มออกซิเจน การพักผ่อนนอนหลับความต้องการทางเพศความต้องการความอบอุ่น ตลอดจนความต้องการที่จะถูกกระตุ้นอวัยวะรับสัมผัส แรงขับของร่างกายเหล่านี้ จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับความอยู่รอดของชีวิตและร่างกาย ความพึงพอใจที่ได้รับในขั้นตอนนี้ จะกระตุ้นให้เกิดความต้องการในขั้นที่สูงกว่า และถ้าบุคคลใด ประสบความล้มเหลวที่จะสนองความต้องการพื้นฐานนี้ ก็จะไม่ได้รับ การกระตุ้นให้เกิดความต้องการในระดับที่สูงขึ้น ถ้าความต้องการอย่างหนึ่งยังไม่ได้รับความพึงพอใจ บุคคลก็จะอยู่ภายใต้ความต้องการนั้นตลอดไป ซึ่งทำให้ความต้องการอื่นๆไม่ปรากฏ หรือกลายเป็นความต้องการระดับรองลงไปเช่น คนที่อดอยากหิวโหยเป็นเวลานาน จะไม่สามารถสร้างสรรค์สิ่ง ที่มีประโยชน์ต่อโลกได้ บุคคลเหล่านี้จะมีความรู้สึกเป็นสุขเมื่อมีอาหารเพียงพอสำหรับเขา และจะไม่ต้องการสิ่ง อื่นใดอีกไม่ว่าจะเป็นเสรีภาพความรักความรู้สึกต่อชุมชน การได้รับการยอมรับและปรัชญาชีวิต ความต้องการ ทางด้านร่างกาย เป็นสิ่งสำคัญที่จะเข้าใจ พฤติกรรมมนุษย์ ความเสียหายอย่างรุนแรงของพฤติกรรมมีสาเหตุมาจากการขาดอาหาร หรือน้ำติดต่อกันเป็นเวลานาน ซึ่งใน กรณีนี้มีตัวอย่าง ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีเครื่องบินของสายการบินหนึ่ง ตกลงที่ฝั่งอ่าวอเมริกาใต้ ผู้ที่รอด มีผู้ที่รอดตายรวมทั้งพระ นิกายแคทอลิก อาศัยการมีชีวิตอยู่รอดด้วยการกินซากศพของผู้ที่ตายจากเครื่องบินตก จากปรากฏการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่าเมื่อมนุษย์เกิดความหิวขึ้น จะมีอิทธิพลเหนือระดับศีลธรรมจรรยา จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่ามนุษย์มีความต้องการทางด้านร่างกายเหนือความต้องการอื่นๆและแรงผลักดันของความต้องการนี้ได้เกิดขึ้นกับบุคคลก่อนความต้องการอื่นๆนั้นเป็นความต้องการ ในขั้นตอนที่หนึ่ง ส่วนความต้องการในขั้นตอนที่สองนั้นได้แก่ความต้องการความปลอดภัย เมื่อความต้องการทางด้านร่างกายได้รับความพึงพอใจแล้วบุคคลก็จะพัฒนาไปสู่ขั้นต่อไป ความต้องการนี้จะสังเกตได้ง่ายในทารกและเด็กเล็ก เนื่องจากความต้องการความช่วยเหลือและและต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่น ทารกจะรู้สึกกลัวเมื่อถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพัง พลังความต้องการความปลอดภัยจะเห็นได้ชัดเจนเช่น เมื่อเด็กเกิดความเจ็บป่วยประสบอุบัติเหตุจะรู้สึกกลัว และอาจจะแสดงออกด้วยอาการฝันร้าย และความต้องการที่จะได้รับความปกป้องคุ้มครองและการให้กำลังใจ พ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูกอย่างไม่กวดขันและตามใจมากจนเกินไปจะไม่ทำให้เด็กเกิดความรู้สึกว่า ได้รับความพึงพอใจด้านความต้องการความปลอดภัย การให้นอนหรือให้กินไม่เป็นเวลา ไม่เพียงแต่ทำให้เด็กสับสนเท่านั้น แต่ยังทำให้เด็กรู้สึกไม่มั่นคงในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเขา สัมพันธภาพของพ่อแม่ที่ไม่ดีต่อกันเช่นทะเลาะกันทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน พ่อแม่แยกกันอยู่ อย่าขาดอย่าร้าง ตายจาก กันไปสภาพการเหล่านี้จะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเด็ก ทำให้เด็กรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆไม่มั่นคง ไม่สามารถคาดการณ์ได้และไม่ และนำไปสู่ความรู้สึก ไม่ปลอดภัย ความต้องการปลอดภัยมีอิทธิพลต่อบุคคลแม้ว่าจะผ่านพ้นวัยเด็กไปแล้ว ในบุคคลที่ทำงานเป็นผู้คุ้มครองเช่นเป็นผู้รักษาเงินนักบัญชีหรือการ ทำงานการประกัน และผู้ที่ทำหน้าที่ให้การรักษาพยาบาลเช่นแพทย์พยาบาลบุคคลทั้งหมดที่กล่าวมานี้ จะใฝ่หาความปลอดภัยของผู้อื่น ศาสนาและปรัชญาที่มนุษย์ ยึดถือ ทำให้เกิดความรู้สึกมั่นคงเพราะทำให้บุคคลได้จัดระบบตัวเอง ให้มีเหตุผลมีวิถีทางที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย ความต้องการความปลอดภัยในเรื่องอื่นๆจะเกี่ยวข้องกับการเผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เช่นสงครามอาชญากรรมน้ำท่วมแผ่นดินไหวการจราจรความสับสน ไม่เป็นระเบียบของสังคม อาการโรคอาการโรคประสาทในผู้ใหญ่โดยเฉพาะโรคประสาทชนิดย้ำคิดย้ำทำ เป็นลักษณะเด่นชัดของการค้นหาความรู้สึกปลอดภัย ผู้ป่วยโรคประสาทจะแสดงพฤติกรรมว่าเขากำลังประสบเหตุการณ์ที่ร้ายกาจและกำลังมีอันตรายต่างๆเขาจึงต้องการมีใครสักคนที่ปกป้องคุ้มครองเขา และเป็นบุคคลที่มีความเข้มแข็งซึ่งเขาสามารถจะพึ่งพา อาศัยได้ นี่คือความต้องการในขั้นที่สอง ส่วนความต้องการในขั้นที่สาม คือความต้องการความรักและความเป็นเจ้าของ ความต้องการนี้จะเกิดขึ้นเมื่อความต้องการทางด้านร่างกายและความต้องการความปลอดภัยได้รับการตอบสนองแล้ว บุคคลต้องการได้รับความรักและต้องการเป็นเจ้าของโดยการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นเช่น ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวหรือกับบุคคลอื่น สมาชิกภายในกลุ่มจะเป็นเป้าหมายสำคัญบุคคลจะรู้สึกเจ็บปวดเมื่อถูกทอดทิ้ง ไม่มีใครยอมรับไม่มีเพื่อน โดยเฉพาะเมื่อจำนวนเพื่อน ญาติพี่น้องครอบครัวได้ลดน้อยลงไป นักเรียนที่เข้าโรงเรียนที่ห่างไกลบ้านจะเกิดความต้องการเป็นเจ้าของอย่างยิ่ง และจะแสวงหาอย่างมากที่จะได้รับการยอมรับจากกลุ่มเพื่อน มัสโลคัดค้าน ที่ว่า ความรักเป็นผลมาจากการทดแทนสัญชาตญาณทางเพศ สำหรับมัสโลความรักไม่ใช่อัตไม่ใช่สัญลักษณ์ของเรื่องเพศ ความรักที่แท้จริงจะเกี่ยวข้องกับความรู้สึกที่ดี ความสัมพันธ์ของความรักระหว่างคนสองคนจะรวมถึงความรู้สึกนับถือซึ่งกันและกัน การยกย่องและความไว้วางใจแก่กัน ความต้องการความรักของคนจะเป็นความรักที่เป็นไปในทาง ในลักษณะ ทั้งจากการรู้จักให้ความรักต่อผู้อื่นและรู้จักที่จะรับความรักจากผู้อื่น การได้รับความรักและ ได้รับการยอมรับจากผู้อื่นเป็นสิ่งที่ทำให้บุคคลเกิดความรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า บุคคลที่ขาดความรักก็จะรู้สึกว่าชีวิตไร้ค่ามีความรู้สึกอ้างว้างและเครียดแค้น บุคคลต้องการความรักและความรู้สึกเป็นเจ้าของและการขาดสิ่งเหล่านี้ มักจะเป็นสาเหตุให้เกิดความ คับข้องใจ และทำให้เกิดปัญหาการปรับตัวไม่ได้ และความยินดีในพฤติกรรมหรือความเจ็บป่วยทางด้านจิตใจในลักษณะต่างๆ สิ่งที่ควรสังเกตก็คือมีบุคคลจำนวนมากลำบากใจที่จะเปิดเผยตัวเองเมื่อมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกับเพศตรงข้าม เนื่องจากกลัวว่าจะถูกปฏิเสธความรู้สึกเช่นนี้ สืบเนื่องมาจากประสบการณ์ในวัยเด็ก การได้รับความรักหรือการขาดความรักในวัยเด็กย่อมมีผลกับการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะ และการมีทัศนคติในเรื่องของความรัก มัสโลเทียบว่า ความต้องการความรักก็เป็นเช่นเดียวกับรถยนต์ที่สร้างขึ้นมา โดยต้องการก๊าซหรือน้ำมันนั่นเอง นั่นคือความต้องการขั้นที่สาม ส่วนความต้องการขั้นที่สี่นั้นเป็นความต้องการที่จะได้รับความนับถือยกย่อง เมื่อความรัก ขอไปเมื่อความต้องการได้รับความรัก และการให้ความรักแก่ผู้อื่นเป็นไปอย่างมีเหตุผล และทำให้บุคคลเกิดความพึงพอใจแล้วผลักดัน ในขั้นที่สาม พลังผลักดันในขั้นที่สามก็จะลดลง และมีความต้องการในขั้นต่อไปมาแทนที่ มนุษย์มนุษย์ต้องการที่จะได้รับความนับถือยกย่องออกเป็นสองลักษณะคือ ลักษณะแรกเป็นความต้องการนับถือตนเอง ส่วนลักษณะที่สองเป็นความต้องการได้รับการยกย่องนับถือจากผู้อื่น ความต้องการ นับถือตนเอง ก็คือความต้องการมีอำนาจ มีความเชื่อมั่นในตนเองมีความแข็งแรง มีความสามารถในตนเองมีผลสำเร็จไม่ต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่น และมีความเป็นอิสระ ทุกคนต้องการที่จะรู้สึกว่าเขามีคุณค่า และมีความสามารถที่จะประสบความสำเร็จในในงานภารกิจต่างๆและมีชีวิตที่เด่นดัง นี่คือความต้องการนับถือตนเอง ส่วนความต้องการที่จะได้รับการยกย่องนับถือจากผู้อื่น ก็คือความต้องการ มีเกียรติยศ การได้รับยกย่องได้รับการยอมรับได้รับความสนใจ มีสถานภาพมีชื่อเสียงเป็นที่กล่าวขาน และเป็นที่ชื่นชมยินดี มีความต้องการ ที่จะได้รับการยกย่องชมเชย ในสิ่งที่เขากระทำ ซึ่งทำให้รู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า มีความสามารถ ของเขา ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น อันนี้คือความต้องการได้รับการยกย่องนับถือจากผู้อื่น บุคคลจะแสวงหาความต้องการได้รับการยกย่องเมื่อความต้องการความรัก และความเป็นเจ้าของได้รับการตอบสนองแล้ว และเป็นไปได้ที่บุคคลจะย้อนกลับจากระดับความต้องการขั้นที่สี่ กลับไปสู่ขั้นที่สามอีก ถ้าความต้องการขั้นที่สามถูกกระทบกระเทือนหรือสูญสลายไปในทันทีทันใดเช่น หญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งการตอบสนองความต้องการความรักของเธอดำเนินไปด้วยดี เธอจึงทุ่มเทกับธุรกิจและประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง และอย่างไม่คาดฝันสามีได้จากเธอไป ปรากฏว่าเธอวางมือจากธุรกิจต่างๆและหันมาใช้ความพยายามที่จะเรียกร้องสามีให้กลับคืน และถ้าเธอได้รับความพึงพอใจในความรักโดยสามีหวนกลับคืนมาเธอก็จะกลับไปเกี่ยวข้อง ในโลกธุรกิจอีกครั้งหนึ่ง ความพึงพอใจและความต้องการได้รับความยกย่องเป็นความรู้สึก และทัศนคติของความเชื่อมั่นในตนเอง ความรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าการมีพละกำลัง มีความสามารถ และรู้สึกว่า มีชีวิตอยู่อย่างมีประโยชน์ และเป็นบุคคลที่มีความจำเป็นต่อโลก การความการขาดความรู้สึกต่างๆนี้ นำไปสู่ความรู้สึกของปมด้อย และความ ไม่พอเพียง เกิดความรู้สึกอ่อนแอช่วยเหลือตนเองไม่ได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการรับรู้ตนเองในทางนิเทศ ก่อให้เกิด ความรู้สึกขลาดกลัว และรู้สึกว่าตนเองไม่มีประโยชน์และสิ้นหวังในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความต้องการของชีวิต ประเมินตนเองต่ำกว่าชีวิตความเป็นอยู่ การได้รับความนับถือยกย่องเป็นผลมาจากความเพียรพยายาม และความต้องการนี้ อาจนำไปสู่การเกิดอันตรายถ้าบุคคลนั้นต้องการคำชมเชยจากผู้อื่นมากกว่าการยอมรับความจริง และเป็นที่ยอมรับกันว่าการได้รับ ความนับถือยกย่องมีพื้นฐานจากการกระทำของบุคคล มากกว่าการ ควบคุมจากภายนอก นั่นคือความต้องการ ขั้นที่สี่ ส่วนความต้องการในขั้น ที่ห้าคือความต้องการที่จะเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง ถึงลำดับขั้นสุดท้าย ถ้าความต้องการลำดับขั้นก่อนๆได้ทำให้เกิดความพึงพอใจอย่างมีประสิทธิภาพ ความต้องการเข้าใจตนเองอย่างแท้จริงก็จะเกิดขึ้น คือความปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งบุคคลสามารถจะได้รับ อย่างเหมาะสม บุคคลที่ประสบผลสำเร็จในขั้นสูงสุดนี้จะใช้พลังอย่างเต็มที่ ในสิ่งที่ท้าทายความสามารถและศักยภาพของเขาและมีความปรารถนาที่จะปรับปรุงตนเอง พลังแรงขับของเขาจะกระทำ พฤติกรรมตรงกับความสามารถของตน การเข้าใจตนเองอย่างแท้จริงเป็นความต้องการอย่างหนึ่งของบุคคล ที่จะบรรลุ ถึงจุดสูงสุดของศักยภาพเช่น นักดนตรี ก็ต้องใช้ความสามารถทางด้านดนตรี ศิลปิน ก็ต้อง ก็จะต้องวาดรูปกวีจะต้องเขียนโคลงกลอน ถ้าบุคคลเหล่านี้ได้บรรลุถึงเป้าหมายที่ตนตั้งไว้ ก็เชื่อได้ว่า เขาเหล่านั้นเป็นคนที่รู้จักตนเองอย่างแท้จริง ความต้องการที่จะเข้าใจตนเองอย่างแท้จริงจะดำเนินไปอย่างง่าย หรือ เป็นไปโดยอัตโนมัติ โดยความเป็นจริงแล้วมัสโลเชื่อว่า คนเรามักจะกลัวตนเองในสิ่งเหล่านี้ ด้านที่ดีที่สุดของเรา ความสามารถพิเศษของเรา สิ่งที่ดีงามที่สุดของเรา พลังความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ มัสโลเชื่อว่าคนเรามักจะกลัว ตัวเองในสิ่งเหล่านี้ ตามที่กล่าวไว้ มัสโลได้ยกตัวอย่าง ของความต้องการเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง ในกรณีของนักศึกษาชื่อมาร์ค ซึ่งเขาได้ศึกษาวิชาบุคลิกภาพเป็นระยะเวลายาวนาน เพื่อเตรียมตัวเป็นนักจิตวิทยาคลินิก และในที่สุดก็ได้รับปริญญาเอกทางจิตวิทยาคลินิก เมื่อเขาสำเร็จการศึกษาดังกล่าวแล้ว ถ้ามีบุคคลหนึ่งได้เสนองานให้เขาในตำแหน่งตำรวจสืบสวน ซึ่งจะได้รับค่าตอบแทนอย่างสูงและได้รับผลประโยชน์พิเศษหลายๆอย่าง ตลอดจนรับประกันว่า จ้างและความมั่นคงสำหรับชีวิต เมื่อประสบเหตุการณ์เช่นนี้มัก จะทำอย่างไร ถ้าเขาตอบถ้าคำตอบของเขาคือตกลง เขาก็จะย้อนกลับไปสู่ความต้องการระดับที่สองคือความต้องการความปลอดภัย สำหรับการวิเคราะห์ความเข้าใจตนเองอย่างแท้จริงมัสโลกล่าวว่าอะไรที่มนุษย์สามารถ จะเป็นได้เขาจะต้องเป็นในสิ่งนั้น เรื่องของมาร์คเป็นตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเขาตกลงเป็นตำรวจสืบสวนเขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง ส่วนมาก มนุษย์ต้องการแสวงหา เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ภายในตน การรู้ถึงศักยภาพของตนนั้นมาจากพลังตามธรรมชาติ และจากความจำเป็นบังคับ และจากความจำเป็นบังคับ ส่วนบุคคลที่มีพรสวรรค์มีจำนวนน้อยมากกว่ามากเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากร การนำศักยภาพของตนมาใช้เป็นสิ่งที่ยาก บุคคลมักไม่รู้ว่าตนเองมีความสามารถและไม่ทราบ จะได้รับการส่งเสริมได้อย่างไร มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่มั่นใจในตนเอง หรือไม่มั่นใจในความสามารถของตน จึงทำให้หมดโอกาสเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง และยังมีสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่มาบดบังพัฒนาการทางด้านความต้องการของบุคคล ดังนี้ อิทธิพลของวัฒนธรรม ตัวอย่างหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นว่าอิทธิพลของสังคม มีต่อการเข้าใจตนเอง คือแบบพิมพ์ของวัฒนธรรม ซึ่งกำหนดว่าลักษณะเช่นไรที่แสดงความเป็นชายและลักษณะใดที่ไม่ใช่ความเป็นชาย พฤติกรรมความเมตตากรุณาความสุภาพและความอ่อนโยนสิ่งเหล่านี้เป็นวัฒนธรรมมีแนวโน้มที่จะพิจารณาว่าไม่ใช่ลักษณะของความเป็นชาย การพิจารณาจากเกณฑ์ต่างๆดังกล่าวนี้เป็นเพียงการเข้าใจสภาพการที่ดี มากกว่าเป็นเกณฑ์ของการเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง การไม่เข้าใจตนเองอย่างแท้จริงเกิดจากความพยายามที่ไม่ถูกต้อง ของการแสวงหาความมั่นคงปลอดภัย เช่นการที่บุคคลสร้างความรู้สึกให้ผู้อื่นเกิดความพึงพอใจตนโดยพยายามหลีกเลี่ยงหรือกำจัดข้อผิดพลาดต่างๆของตน บุคคลเช่นนี้จึงมีแนวโน้มที่จะพิทักษ์ความมั่นคงปลอดภัยของตน โดยแสดงพฤติกรรมในอดีตที่เคยประสบมา แสวงหาความอบอุ่นและสร้างมนุษยสัมพันธ์กับผู้อื่น ซึ่งลักษณะเช่นนี้ ย่อมขัดขวางวิถีทางที่จะเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง ดังนั้น นักจิตวิทยาอีกท่านหนึ่งคือเคตันแอนเดอร์ฟอร์ ได้ปรับปรุง ระดับความต้องการตามแนวคิดของมัสโลให้เหลือสามระดับ คือ หนึ่ง ความต้องการดำรงชีวิต คือความต้องการทางร่างกายและความปลอดภัยในชีวิต เปรียบได้กับความต้องการ ระดับ ต่อของมัสโลย่อโดยตัว E สอง ความต้องการความสัมพันธ์คือความต้องการต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ทั้งในที่ทำงานและสภาพแวดล้อมอื่นๆตรงกับความต้องการทางสังคมตามแนวคิดของมัสโล ย่อโดยตัว อาร์ สาม ความต้องการเจริญเติบโต คือความต้องการภายใน เพื่อการพัฒนาตนเองเพื่อความเจริญเติบโตพัฒนาและใช้ความสามารถของตัวเองได้เต็มที่ แสวงหาโอกาสในการเอาชนะความท้าทายใหม่ๆ เปรียบได้กับความต้องการชื่อเสียงและการเดิน และการเติมความสมบูรณ์ ให้ชีวิตตามแนวคิดของมัสโลย่อด้วยตัว จี ซึ่งก็มีความแตกต่างกัน มัสโลยืนยันว่าบุคคลจะหยุดอยู่ที่ความต้องการระดับหนึ่งจนกว่าจะได้รับการสนองตอบแล้ว แต่ทฤษฎีของเกตัน อี อาร์ จี อธิบายว่า ถ้าความต้องการระดับนั้นยังคงไม่ได้รับการตอบสนองต่อไปบุคคลจะเกิดความคับข้องใจ แล้วจะถดถอย ลงมาให้ความสนใจในความต้องการระดับต่ำกว่าอีกครั้งหนึ่ง ประการที่สอง ทฤษฎี อี อาร์ จี อธิบายว่า ความต้องการมากกว่าหนึ่งระดับอาจเกิดขึ้นได้ในเวลาเดียวกัน หรือบุคคลสามารถถูกจูงใจด้วยความต้องการมากกว่าหนึ่งระดับในเวลาเดียวกัน เช่น ความต้องการเงินเดือนที่สูง พร้อมกับความต้องการทางสังคม และความต้องการโอกาสและอิสระในการคิดตัดสินใจ ดังนั้นจึงสรุป จิตวิทยากับคุณธรรม ได้ว่า เรื่องโครงสร้างทางจิตนั้น จิตวิทยาเป็นมโนคติอันซับซ้อน ซึ่งรวมถึงภูมิหลังพิเศษของยีนของบุคคล และประวัติการเรียนรู้รวมทั้งวิธีการที่มีความซับซ้อน รวมเป็นองค์เดียวและประสานกัน ทำให้เกิดพฤติกรรมสนองตอบต่อสิ่งเหล่านี้ในสภาพเฉพาะของสิ่งแวดล้อม บุคคลมีปฏิกิริยาในเหตุการณ์ต่างๆ บุคลิกภาพ มีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ ทั้งในด้านส่วนตัวและ ด้านการงาน เพราะเป็นที่ชื่นชอบของบุคคลโดยทั่วไป ทำให้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆและได้รับความร่วมมือจากบุคคลอื่นมากขึ้น ก่อให้เกิดความเชื่อมั่นในตนเองช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ พฤติกรรมของมนุษย์ที่แสดงออกผ่านบุคลิกภาพ ต้องมี คุณธรรมเป็นตัวกำกับ จึงทำให้ สูงค่า จึงทำให้พฤติกรรมที่แสดงออกมานั้นสวยงาม และนำมาซึ่ง ความสุข เป็นลำดับไป